นี่คือทริปน่าน สี่วัน สามคืน อี พี หนึ่ง เมืองน่าน ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราจะไปเที่ยวน่านแบบ Road Trip สี่วัน สามคืนกันค่ะ เราออกเดินทางกันตั้งแต่ตีสี่นะคะ ระหว่างทางมีฝนลงนิดหน่อย แต่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางเลย
ตอนนี้เราเข้าเขตจังหวัดแพร่แล้วนะคะ ทุกคนก็ทางเนี่ยเราวิ่งมาสาย สิบเอ็ด นะ ก็จะมีการก่อสร้างทางนะคะ ระหว่างอุตรดิตถ์เข้าสู่แพร่ ใครที่ขับมานะ จาก สอง เลนนะคะ ก็จะเหลือเลนเดียว แล้วเขาก็จะมีที่ทำเป็นเลนบีบเป็นเลนสวนกันด้วย ก็ใช้ความเร็วน้อยๆนะคะ ระมัดระวังกันด้วยใคร
เรามาถึงน่านกันประมาณบ่ายโมงค่ะ แวะทานข้าวกลางวันที่ร้านเฮือนภูค่ะ เราสั่งอาหารไปทั้งหมด ห้า อย่าง ทานกัน หก คนนะคะ อิ่มใช้ได้เลย ทานไม่หมดด้วย ตกออกมาคนละประมาณร้อยนิดๆ ทานข้าวเสร็จก็ถึงเวลาไปเช็คอินที่พักคืนนี้ นอนพักกันหน่อยค่ะ ที่พักของเราวันนี้คือโรงแรมน่านละมุนค่ะ ที่พักวันนี้เราจองมาในราคารวมอาหารเช้าไม่ถึงสองใบเทาค่ะ บรรยากาศรอบที่พักดีมาก ตึกก็สวย ห้องพักก็สะอาด พนักงานก็ต้อนรับดี
เข้ามาในห้องของเราแล้วนะคะ วันนี้เรานอนห้อง Superior Deluxe เตียงแบบ twin นะคะ ทุกคนที่โรงแรมน่านละมุน เราจองมาผ่านแอปนะคะ นี่จะเป็นเตียงคู่แบบนี้ แล้วก็มีเตียงเสริมด้วยนะ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ ระเบียงเหรอ แอบดูก่อน วิไม่ใช่ ว้าว นี่คือ อ่างอาบน้ำค่ะ เป็นประตูที่ทะลุห้องน้ำอีกทีนึง แล้วก็จะมีโซนนี้ แยกโซนแห้งโซนเปียกให้นะคะ
Good evening ค่ะทุกคน ตอนนี้แพรตื่นแล้วนะคะ ตอนแรกเรานัดกันว่าจะไปเดินตลาดถนนคนเดินข่วงเมืองน่านเนี่ย เอ่อ ตอนห้าโมงเย็น แต่ทีเนี้ย ตื่นมาเปิดม่านดูคือแดดมันจ้ามากค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนเวลานัดนะคะ ก็เลยเดี๋ยวสักหกโมงครึ่งเราจะลงไปเจอกับน้องๆที่ล็อบบี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินกาดขวงเมืองน่านกันนะคะ ซึ่งเป็นตลาดถนนคนเดินที่เขามาขายพวกสินค้าของกินของใช้นะ ที่อยู่บริเวณหน้าวัดภูมินทร์นะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะที่เขาเขาเรียกว่าสำรับเหรอ เอาไว้สำหรับให้เรานั่งทานอาหารด้วย เขาเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ สี่โมงครึ่งจนถึงสามทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะว่าที่กาดขวงเมืองน่านหรือถนนคนเดินเนี่ยมีอะไรขายบ้าง หุยบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน สวยมาก พระอาทิตย์กำลังจะตก หุยมีซีซี ดูดีนะอ้อแต่ว่าที่นี่นะคะ เขาไม่มีลิฟต์นะ น่าจะเป็นที่พักทั้งหมดสามชั้น แต่ว่าไม่มีลิฟต์ให้ แต่ว่ามีน้องเบลบอยคอยช่วยยกของนะคะ ถ้าใครเอาของมาเยอะ ตอนแรกเราว่าจะปั่นจักรยานไปกันค่ะ แต่พี่ๆแก๊งที่เขามาก่อนบอกว่าเดินไปก็ได้ แค่ห้าร้อยเมตรก็ถึง เราก็เลยเดินมา ซึ่งก็สะดวกมากค่ะ แค่เดินตรงมาเรื่อยๆ ก็ถึงทางเข้าตลาดที่อยู่ด้านหลังวัดแล้ว อันนี้เป็นโรงแรมที่พักที่เขาเปิดพื้นที่ให้สามารถเดินทะลุตลาดได้นะคะ ใครมาพักที่นี่ก็คือสะดวกมากๆ บรรยากาศช่วงเย็นดีมากๆค่ะ ลานวัดที่นั่งทานอาหารเขามีดนตรีสดให้ฟังด้วย เริ่มต้นถนนคนเดินเราก็ประเดิมร้านแรกกันเลยค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้น้ำหวานเย็นๆกับไอติมหมุนมันฮีลใจมาก แพรสั่งน้ำลิ้นจี่สดหนึ่งแก้วค่ะ แล้วก็ของน้องๆกับบอสเป็นน้ำลำไยกับเก๊กฮวย หวานเย็นชื่นใจสุดๆ ออกจากร้านน้ำยังไม่ถึงสิบเก้า เราก็มาต่อกันที่ร้านขนมเมืองค่ะ สั่งข้าวปุกงากับหมี่พันลับแลมาลองทาน นี่น้องใบคนลองชิมหมี่พันลับแลของเราค่ะ น้องบอกว่าให้ความรู้สึกคล้ายเส้นหมี่ที่ห่อด้วยแป้งยวนแล้วโรยงา
ไหมคะ
มัน อืม หวานนม
หวานนม
แล้วมันก็ประมาณแบบเหนียวเหนียวแล้วมันก็หอมหอมแบบ
feel เหมือนโมจิอย่างเงี้ยเหรอ
แต่มันหอมแบบมัน feel ตรงที่ว่ามันแบบเหมือนข้าวปิ้งเหมือนกัน
อ๋อ
เดินวนตลาดกันสองรอบก็ได้อาหารกลับมาเต็มมือเลยค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะนั่งทานในลานแต่คนเยอะมาก เราก็เลยเลือกถือกลับไปทานที่โรงแรมแทน
ตอนนี้เรากลับเข้ามาในห้องแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราไปเดินตลาดมาก็ได้มาหลายอย่างอยู่นะ อันนี้คือไส้กรอก ไส้กรอกแดงทอด คลุกๆ ก็ลืมไปว่าเออเราเจ็บคอกันอยู่ กินเข้าไปก็คือน่าจะไอ ชิมก่อน อืม แต่มันไม่กรอบแล้วอะ มันนิ่มแล้ว น่าจะเพราะว่าเราถือมานานนะคะ แล้วก็มีน้ำของแพรเป็นน้ำลิ้นจี่สด อร่อยมากๆเลยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็บ๊อบกินน้ำเก๊กฮวยหมดไปแล้ว อันนี้ข้าวปลุกงา อร่อยดี คล้ายๆขนมบ้าบิ่นเลย แล้วก็ไส้กรอกย่าง มองไม่เห็น อืม แล้วก็ข้าวไข่เจียวนะคะ คนละอย่าง แล้วก็หมูแดดเดียวทอด ก็คือตอนซื้อมันดูอย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่พอซื้อมารวมกันแล้วเยอะมาก เดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนนะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้เราตั้งใจจะออกไปทำบุญใส่บาตรกันที่วัดและหาของอร่อยทาน ตอนเช้าๆที่เมืองน่านเงียบสงบมากค่ะ อาจเป็นเพราะเป็นวันหยุดและยิ่งมีฝนตกลงมาปรอยๆ ยิ่งทำให้เงียบสงบมากขึ้นไปอีกค่ะ
Morning ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่วัดภูมินทร์นะคะ มาไหว้พระแล้วก็มาถ่ายรูป
กระซิบ
<laughs> กระซิบรักบรรลือโลกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินออกไปอีกวัดหนึ่งวัดช้างค้ำนะคะ ไปไหว้พระแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปทานข้าวที่โรงแรมที่พักของเราค่ะ
นอกจากสองวัดที่เรามาแล้ว ในเมืองน่านยังมีอีกหลายที่เลยนะคะ อย่างเช่นวัดศรีพันต้น วัดมิ่งเมือง สวยงามอลังการทุกวัด ถ้าใครมีเวลาเยอะหน่อยลองไปดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ กลับจากวัดเรามาทานอาหารเช้าที่โรงแรมกันค่ะ เขาเปิดให้ทานได้ตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบ โมง ห้องอาหารอยู่ริมน้ำ บรรยากาศดีมาก อาหารก็มีหลากหลายนะคะ ทั้งอาหารไทย ข้าวต้ม ข้าวผัด แกงต่างๆ แล้วก็พวกขนมปัง ไส้กรอก แฮม ซีเรียล แล้วเขาใส่ใจในรายละเอียดมากค่ะ บีบเนยให้เป็นรูปดอกไม้ใส่ถาดไว้ น่ารักสุดๆ ผลไม้ก็มีนะคะ จัดจานสวยน่าทานมาก และที่แพรชอบที่สุดคือขนมไทยตรงนี้ค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย เทียบกับราคาค่าที่พักแล้วคุ้มมาก ใครที่มีแพลนจะมาเที่ยวจังหวัดน่านแล้วยังไม่มีที่พัก แพรขอแนะนำโรงแรมน่านละมุนเลยนะคะ ที่พักสวยบรรยากาศดี อาหารอร่อย ราคาก็จับต้องได้ แถมอยู่ไม่ไกลถนนคนเดินด้วย คุ้มค่ามากๆค่ะ ฝากติดตามคลิป อี พี ต่อไปด้วยว่าเราจะไปเที่ยวไหนที่น่านต่อ วันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย